ผู้หญิงคนนั้นน่ะแต่งตัวน่าเกลียดยังไม่พอ แถมยังทำท่าน่าเกลียดอีกด้วยนะเธอ
ถ้าจะหลงเด็กหนุ่มคนนั้นมาก คนแก่มีผัวเด็กก็งี้แหละ ต้องคอยเอาอกเอาใจ
ฉันว่าเด็กนั่นน่ะต้องเข้ามาหลอกแง่แง่
ใช่ ดูสารรูปหล่อนสิ แก่ก็แก่ แถมยังตุงแต่งตัวเป็นเด็กๆอีก ไม่รู้ตัวหรือไงว่ามันทุเรศ
ใช่ทุเรศทุเรศน่าอุจจาตาที่สุด
สิอุจจาตา ปากอย่างนี้นะฉันแนะนำให้ผ่าตูดมาไว้ที่ปากดีไหมฮะจะได้มีหูรูดซะบ้าง นินทาคนอื่นเขาอยู่ได้ แง่ละสิ พวกหล่อนคงอิจฉาฉัน ที่ทั้งสาวกว่าสวยกว่าแล้วก็มีเด็กที่หนุ่มกว่ามานั่งคอยเอาอกเอาใจอยู่แบบนี้ ดูสารรูปพวกหล่อนแต่ละคนสิยังกับผีเปรตทั้งนั้น นี่ก็อีแรงเน่านั่นก็แก่เหนียงยานจนถึงเข่าอยู่แล้วหล่อนสองคนก็ให้ฟรีๆก็ไม่มีใครเอาหรอกฉันแนะนำอะไรให้เอาไหมสารรูปอย่างพวกเราทั้งสี่คนนี่นะควรจะเอาขึ้นเมรุเผาได้ละ
พอเถอะครับคุณทิพย์
ฉันไม่พอฉันไม่ไป พวกหล่อนทั้งหมดตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้เลยนะไม่อย่างนั้นนะอย่าหาว่าฉันไม่เตือนพวกหล่อนจะไม่มีปากไว้กินข้าว จำเอาไว้อย่าไปนินทาใครเขาอีก จำเอาไว้นะ